ทดสอบทดสอบ อ๋อสวัสดีครับพี่แจม พี่แจม เข้ามาคนแรกเลย หรือว่าผ่านมาพอดี เป็นเป็นอย่างไรไหมครับพี่แจม ช่วงนี้ ยังไงขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจ ค้าเอ่อ เขาเรียกว่าค้าอะไรนะค้า ค้าของเก่าเนาะ ช่วงนี้จะเงียบเงียบไปบ้างแต่ก็น่าจะ โอเคอยู่ เพราะว่าพี่แจมทำมานานแล้ว ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ ก็ยัง มี พี่แจมเข้ามาคนหนึ่ง ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็คงจะตามมาอีกทีนะฮะ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับ อี พี ที่เจ็ด นะครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็เพื่อนๆยังไม่ได้เข้ามาไม่เป็นไรฮะผมก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ ท่านใดสะดวกก็ลองมาติดตามย้อนหลังได้นะครับ ก็เป็นการ เล่าเรื่องนะครับเป็นสตอรี่ของโค้ช โค้ชนบนะครับ ก็เป็นการเล่าเรื่องของ ตั้งแต่เรา ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีธุรกิจยังยังไม่เป็น เป็นโลเป็นพายแล้ววันนี้เราก็ขยับตัวปรับเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆนะครับปรับเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองมานะครับมาถึงจุดนี้ วันนี้ก็เป็นภาพของการเล่าเรื่อง ของการที่บอกว่าความรู้คืออาวุธนะครับไม่สิ้นสุดที่ รั้วมหาลัยนะครับ นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพนะครับภาพนี้เป็นภาพของ การเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในการที่เมื่อวานผมเกริ่นไปแล้วครับเกริ่นไปว่าผมมาเรียนป.ตรีนะครับก็ภาพนี้ก็เป็นการเริ่มเข้าเรียนป.ตรีนะครับปริญญาตรี ของมหาลัยราชภัฏนะครับ ราชนครินทร์ราชภัฏราชนครินทร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเรียนรู้ที่ค่อนข้างจะ ช้านะครับผมมาเรียนรู้ตอนนั้นน่ะก็เข้าป.ตรีตอนอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่แล้วก็จบสี่สิบหก นะครับจบตอนอายุสี่สิบหก ก็เป็นการเรียนรู้ที่ต้องบอกว่าความรู้มันมันไม่สิ้นสุดแค่รู้มหาลัยนะฮะทุกวันนี้เราสามารถจะเรียนรู้ตรงไหนก็ได้ มหาลัยเปิดนะครับสามารถจะเรียนตอนไหนก็ได้นะครับราชภัฏนะครับ สิ่งที่ ผมต้องการคือความรู้นะครับความรู้เพื่อ ตอนนั้นนะตอนนั้นเริ่มจะลงการเมืองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสตอรี่ต่อไปก็คือผมก็ลงการเมืองด้วยนะครับในเขตลาดกระบังเพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะลงลาดกระบังผมก็มาปรับวุฒิก่อนนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าเขาระบุขั้นต่ำคือป.ตรีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มเรียนรู้นะครับมาเรียนราชภัฏนะครับเรียนเสาร์อาทิตย์ ก็ทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยมันก็ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็ เริ่มเริ่มจะเข้ามาช่วยทำงานการเมืองนะครับในเขตลาดกระบัง ก็ชีวิตตอนมาเรียนนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มาเรียนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพวก การเมืองแล้วก็พวก นักธุรกิจ แล้วก็เป็นพวก ต้องการจะปรับขั้นเงินเดือนก็เลยเข้ามาเรียนกันก็สังเกตในกลุ่มก็จะเป็นเพื่อนๆที่อายุก็ไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันทั้งหมดนะแต่ผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่อายุที่สูงที่สุดในห้องเรียนนะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นการปรับ ปรับ ที่ ไม่ช้าเกินไปต้องบอกช้าเกินไปไม่ไม่ช้านะเพราะว่าการเรียนรู้มันไม่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีก หนึ่งความตั้งใจของเราที่เราอยากจะเรียนรู้จริงๆเป็นคนที่ชอบพัฒนาตลอดนะฮะเห็นหนังสือที่ไหนไม่ได้ก็จะเข้าไปหยิบมาอ่านตลอดเลยนั่นหมายถึงว่าเราชอบเรียนรู้เราชอบพัฒนาตัวเองตลอดเวลา คนเรานะครับถ้าวันนี้เรา เราอยากจะได้เงินเพิ่มนะครับ ท่านต้องมีความรู้อย่างเดียวฮะท่านต้องศึกษาพัฒนาความรู้ ไม่เช่นนั้น ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาหรือแก้อุปสรรคได้นะครับอุปสรรคและปัญหาแก้ได้อย่างเดียวคือความรู้เท่านั้นเองนะครับวันนี้ถ้าท่านมีความรู้อยู่ที่ระดับห้านะครับ แล้วอุปสรรคระดับห้ามันก็พอถูๆให้ถ่ายไปได้แต่อุปสรรคระดับห้าท่านมีความรู้อยู่ที่ระดับสองระดับสามท่านไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้เลยเพราะฉะนั้นท่านพัฒนาความรู้ของท่านให้เหนืออุปสรรคขึ้นไปเพราะฉะนั้นความรู้คืออาวุธนั่นเอง เราจะใช้อาวุธเพื่อจะมาเข่นฆ่าอุปสรรคและปัญหาหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาเยอะเหลือเกิน มันก็เกิดจากการที่เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เกิดจากการที่เรา เอ่อเรามองว่าอุปสรรคปัญหาแท้ที่จริงแล้วมันคือการที่จะทำให้เรามีรายได้นะครับ คนที่จะ คนที่เขาจะให้เราไป ทำงานให้เขาส่วนใหญ่เขาก็จะจ้างเราไปเพื่อจะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนั่นเองนะครับถ้าไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเขาคงไม่จ้างเราไปแน่ๆนะครับ หรือธุรกิจเราเองนะครับเราก็ต้องรับจ้างการรับจ้างที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคของเขาไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็เกิดจากการที่เราต้องแก้ไขอุปสรรคและปัญหาให้เขาทั้งนั้นนะครับทั้งนั้นเลย ก็ช่วงช่วงวัยเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงสนุกอีกช่วงหนึ่งนะครับตอนเรียนก็ได้เป็นนายกนักศึกษานะครับเพราะว่าเรา เอ่อเราค่อนข้างจะมีหน้ามีตาตอนนั้นก็เริ่มเริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มเป็น เป็นดาวนะครับดาวดาวฤกษ์แล้วนะครับมีแสงสว่างในตัวเองแล้ว ก็เลยทำให้คนเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ได้เป็นนักเป็นนายกนักศึกษานะครับตอนนั้น ทำให้เอ่อ ทำให้การเรียนก็ง่ายขึ้นนะครับ ครูอาจารย์เพื่อนๆต่างๆก็รู้สึกว่าก็จะเกรงใจเรานะครับก็จะทำให้เรา ผ่านอุปสรรคไปได้ ต่างๆนานานะครับก็ตอนตอนที่เรียนต้องบอกว่าก็เป็นผู้ริเริ่มนะครับริเริ่มในการที่จะจัดกิจกรรมนักศึกษานะครับแล้วก็ มีกิจกรรมที่เราไปเที่ยวหรือกิจกรรมที่เป็นการทำบุญประจำปีเฉลิมฉลองกันนะครับก็เป็นการริเริ่มผมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะชอบเป็นการชอบริเริ่มนะฮะริเริ่มทำนู่นทำนี่นะครับเป็นคนที่ชอบ ชอบแนวความคิดใหม่ๆนะครับไม่ชอบอยู่ในกรอบ อันนี้คือคือเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสุขนะในการที่เราพัฒนาเรียนรู้วันนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้า ท่านที่ยังอยากจะพัฒนาตัวเองผมบอกได้เลยณวันนี้นะครับวันนี้ผมทำธุรกิจกับ Unilever เนี่ยก็สามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาหลายๆด้านด้วยกันมันก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นการเรียนรู้ที่มีประสบการณ์และที่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าเขาทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะรวยนะครับทำยังไงถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าวันนี้ถ้าท่านยังคิดว่าต้องการรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเชิญชวนนะเชิญชวนนะครับไม่ว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเขาต้องการถ้าท่านต้องการที่มีรายได้เพิ่มนะ ลองศึกษาดูนะครับศึกษาทุกธุรกิจ โดยเฉพาะหนังสือนะครับผมเนี่ยผมตอนนี้ผมอ่านหนังสือหลายๆเล่มด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ T. Harv Eker เนี่ย มันเป็นการเขาบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะ ร่ำรวยแบบมั่งคั่งนะครับแบบมั่งคั่งนะผมเน้นเลยนะครับแบบมั่งคั่งขอให้ท่านอ่านหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับผมยืนยันเลยนะครับถอดรหัสลับสมองเงินล้านช่วยอะไรท่านได้หนังสือเล่มนี้จะบอกว่า ถ้าท่านอ่านแล้วท่านจะมีผังการเงินอยู่ในหัวของท่านแล้วท่านจะมีแต่ความมั่งคั่งเขาจะบอกว่าการที่เราจะรวยได้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำอย่างเดียวฮะวันนี้ท่านลงมือทำให้ตายนะครับลงมือทำให้ตายก็ไม่รวยนะครับถ้าสมองของท่านหรือแผนผังการเงินของท่านยังไม่รองรับเงินนะครับยังไม่รองรองรับเงินผมจะเปรียบเทียบง่ายๆก็ได้เหมือนกับเรามี เอ่อเรามีกล่องขนาดเล็กนะแล้วเราได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยกล่องเราไม่สามารถจะรองรับได้ มันก็จะกระจัดกระจายไปทั่วเลยเช่นเดียวกันนะวันนี้ถ้าผังการเงินของท่านยังไม่รองรับเงินยังไม่รองรับความมั่งคั่งได้นะครับท่านได้เท่าไหร่ท่านก็จะหมดไป ผมเองผมทำธุรกิจมาหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ามาเท่าไหร่มันก็ออกเท่านั้น เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าเงินนะครับเราไม่ได้มองเงินว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์เรามองเงินคือเงินเราก็จะไปใช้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 อย่างเดียวนะครับ ถ้าท่านมองเงินเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ย ท่านเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ให้มันงอกเงยมารับประกันได้ครับยังไงเงินของท่านงอกเงยแน่นอนนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับลองลองหาซื้ออ่านดูครับของ T. Harv Eker นะครับ บอกได้เลยว่าจะทำให้ท่านมีความมั่นคงและก็มั่งคั่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะความรู้นะครับความรู้เนี่ยมันเป็นตัวที่ ก่อเกิดก่อเกิดถึงสร้างการแหล่งแสงแหล่งสร้างรายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสมองของท่าน มันก็ไม่ต่างอะไรกับโรงงานผลิตเงินนะฮะ ถ้าวันนี้โรงงานผลิตเงินของท่านดีนะครับดีสมบูรณ์แบบ ผมเชื่อว่ายังไงก็สร้างเงินได้ตลอดเวลาเลยแต่ถ้าโรงงานของท่าน ไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่า ชำรุดนะครับนั่นหมายถึงว่าวันนี้ท่านไม่ได้อ่านหนังสือหรือว่าการออกกำลังกายก็เหมือนกันฮะมันคือมันเกี่ยวโยงกันหมดเลยมันจะทำให้สมองท่านแล่นแล้วครับแล้วก็การอ่านหนังสือเนี่ยมันจะทำให้สมองท่านโปร่งมันเหมือนกับการไปสร้างกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อในสมองของท่าน ทุกร่างกายเราเนี่ยมันมีมันมันมีส่วนทั้งหมดเลยนะ เวลาที่เราวิ่งเราจะได้กล้ามกล้ามเนื้อที่ขานะครับหรือว่าเราเล่นเล่นเวทนะครับก็จะมีกล้ามเนื้อที่แขนที่หน้าอกแต่ถ้าท่านอ่านหนังสือนะครับท่านจะมีกล้ามเนื้อที่สมองนะครับ ท่านจะมีกล้ามเนื้อที่สมองแล้วจะทำให้สมองท่านน่ะ เปรียบเสมือนโรงงานผลิตเงินได้อย่างดีนะครับจะคิดจะมีไอเดียและจะมีแนวคิดอะไรดีๆจะทำให้ท่านรู้สึกว่าโอ้สมองของเรานี่มันสามารถจะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้อย่างมโหฬารได้จริงๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับก็พยายามนะครับพยายามอ่านหนังสือแล้วก็พยายามพัฒนาอยู่ตลอดเวลาความรู้ไม่ได้สิ้นสุดแค่รั้วมหาวิทยาลัยนะครับขอให้ท่านศึกษาตลอดเวลาผมเองศึกษาจนจบป.ตรีจนอายุสี่สิบหกแต่ทุกวันนี้อ่านหนังสือทุกวันนะครับอ่านหนังสือเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะครับอ่านหนังสือวันหนึ่งก็ประมาณ สามสิบสี่สิบหน้าทุกวันฮะวันละหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมอ่านตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองดูนะครับลองพัฒนาตัวเองแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ ลองศึกษาตำราใหม่ๆแล้วก็ ธุรกิจใหม่ๆดูว่าอันไหนที่มันสามารถจะสร้างรายได้ให้ท่านนะครับและที่สำคัญนะครับที่สำคัญ ต้องปรับผังการเงินในหัวของท่านนะครับไม่เช่นนั้นท่านทำยังไงท่านก็ไม่รวยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับก็พบกันใหม่ใน อี พี เป็น อี พี แปด พรุ่งนี้นะครับ อี พี อี พี แปด ก็น่าจะพรุ่งนี้ผมก็น่าจะเข้าทางการเมืองแล้วครับวันนี้เกริ่นไว้ก็คือเรียนป.ตรีจบแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมก็คงจะเข้าการเมืองพรุ่งนี้จะเป็นใน ในเข้าการเมืองเดี๋ยวเก็บไว้เป็นเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะว่าผมเข้าการเมืองแล้วผมอยู่ในตำแหน่งอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่าเป็นเด็กผู้ชายธรรมดามาจากบ้านนอกนะครับแล้วก็พัฒนามาถึงตรงนี้ผมพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับพัฒนาจนคิดว่า มันสามารถจะไปได้อีกเยอะนะครับยังไงก็ลองติดตามดูดูอีกทีนะฮะว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างครับ อี พี แปด พบกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับสวัสดีครับ